คือบ่คือบ่
ว้า
<laughs>
ได้บ่
ถึงจะมาครับ หายเพาะเบิ่งเลยนะครับ นี่ครับเห็ดเพาะครับ เพิ่งจะมากันกันครับเมื่อคืนฝนตกแห้งครับ ตอนเช้า โอ้
อยากได้
ขาใหญ่ไม่เองเลยตัวนี้ นึกว่าแต่ผู้ใด <laughs>
โอ้บักลาอีแม่
เบิ่งที่เพิ่นมาแต่เช้าครับนี่
ตอนนี้
มาเบิ่งจังไดจังถือกระตายอย่างนี้กัน
เออมันก่อนเอาเอาบอลเป็นๆ
<laughs> เห็นในกระตาก็เป็นตาย้านล่ะ
นั่น
โอ้หมานหมานครับ
นั่นเด็กกำเนื้อเนาะบักลา
แม่นครับแม่นแม่นแม่
อีแม่ใหญ่พงเด้อนี่เด้อ
แม่นครับ
อีเจ้าลิงกับสีแซว
มาครับสาวลันพอแล้วครับ
อืม เอ้ยหอดที่เจ้าลิงที่ไหนบัก
นี
เห็นแต่เพิ่นลงเฟซเพิ่นได้เฮ็ดอิหยังตับควายบ่แม่
่ ครับ นี่เด้อครับเก็บไปเลย
อันนั้น ไปหอดบักบักแขนอยู่ไหนบักล่ะ
ครับ
อืม
อืม แม่บ้านเฮาตัวแม่ แม่มาเบิ่งเพิ่นว่าบ้านเฮา บักแขน
นี่ครับเวลาฝนตกแห้งมันจะออกเป็นสีครับที่เป็นขาวๆสีนะครับเห็นป่ะ
ที่ขาวเลย
เป็นสี นี่ครับ นี่ดิ ค่อยหาสีนะครับ
เสียมตามเอานี่แม่ใหญ่นั่นเพิ่นเอามาอยู่บ่ถานี่
<laughs> โอ้ยจะเป็นเราได้หลาย
เพิ่นได้หลาย
ได้บ่ถ้วย
ตัวนึงนี่แหละครับ
โอ้
หมานหมาน
เฮาได้กรอบนึง นี่แต่ยิบเนื้อยิบเนื้อมาแต่สวนกับบ่ถอกกระตาออกแหมมีแต่ใบผักบุผักอื่นๆเต็มกระตาอะไร
สั่นแล้วว่าฝ่าวแห้ง
อัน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 กระตามาแต่สวนตีบักหลา
กระทากระบอกไงบักคือ
อืม
แม่ยายแป้มาหาเห็ดเพาะ
อืมมันแก้ก็มันไงโค้ง
เฮ้ยเราได้หลายกันนี่อ่ะนี่นะ
มันไงโค้งบ่เห็น
กระต้านี่ซื้อมาได้ตั้งไหน
ซื้อน้ำพอละตี
อืมเราก็สารงามเนาะ
เออ
อืม
บ้านเฮานี่
กะตามันใหญ่โพดเฮาก็เลยซื้อเอาใหม่
พอแล้วคือขายขายขายกระตาถือเด้อ
อ่าแล้วจะบาทครับนี่นี่
ตัวนี้หกสิบบาท
โอ้
ถือนั่งว่าถือพอผ้าคือคือร้อยหนึ่งน้อยกว่านี้คือคือปากก็ดีดี
อืม อืม
นี่ก็แห้งก็เห็นกับขาวขึ้นมา
อืม
นี่ครับ
เรื่อยแบบนี้ ก็ช่างคนก็หาเห็ดสูงนี่
ก็ออกอย่างสี่ละ
อืม
เขาบ่เห็นก่อนก็หากับเป็นตาได้นะว่ะ
ดอกนึงนะ
เขาก็ท่านเสียเขาเสียก่อนเขานี่
อืม
ออกแบบว่า
แม่นนะ
แม่นถูกต้อง
อืม
เห็นแล้วครับ อืมสั่นละ
อืม นี่ค่ะ นี่ เห็ดเพาะฝ้าย
นะมันแล้วจะทาย
นี่ครับ
อืม มันเป็นรูน้ำหมองมั้ง มันก็สิออกดอกเวลาดอกอันนั้นเพราะว่ามันชุ่มแห้งหรอ
ครับ
อืม อ้าวบ่เห็นมา วันนี้มันก็สิออกหมดนั่นล่ะ
ค่อยๆหาไปเรื่อยๆครับแม่
นั่นดีอีลาดอกหนึ่งขาวๆ บอนที่พุ่นมันมันคงนะนะมันก็หลุดออกหมดนี่ล่ะ มารุ่นก็ได้รุ่นล่ะมันให้มันใหญ่กว่าใดล่ะเนาะ
ครับ
อืม ดอกใหญ่เขาก็เอาคนเขาเห็น
อยู่จั่งซี้ครับ
แม่แป้หอบของวะเขาอย่างนี้ได้มือแป้งเพิ่นว่า เออขอบขอบใจขอบคุณเลย
บ่รู้บ่เคยไป
อืม
อ๋อหาเห็ดอยู่ค่ะตอนนี้กำลังอยู่ป่าเห็ด ค่ะ จ้าจ้ะ
ให้มันใหม่ นี่ครับมาซอยครับ
เห็นเห็นหยังบ่เห็นเห็ดพ่อดอก
เห็ดเพาะครับก็พอได้แกงอยู่
เออ
เสียเสียแล้ว
อ๋อเขาบ่ทันได้เสีย
เออแม่นแม่เชื่อมันครับ อืม ถึงสิครับ อืมขึ้นมาใหม่ จะมีอยู่คันพอหาหาเบิ่ง
หาไปเด้อหาเห็ดผึ้งก็เอาไปสีเลยพอต้องเคลียร์มัน
อืม
ยังว่าสาวก็หาบ่เป็นคือกันยังว่าสาวก็ ว่าอีหนุ่ยมาก็เลยอยากมานำมันซื่อๆเอาจ้า
แม่นติสาว
อีจูอีจูโทรมาว่า
เอามาตะเบิ่งตั้งอ่าสาวหน่อยแหน่ให้น้องได้จักจักดอก
โอ้ยได้หลายแล้วเนาะ
โอ้ ครับ
รุ่นใดแล้วรุ่นใดแล้ว
<laughs> นี่ได้เสียหน้าเฮ็ดมาตัวนี่ นะครับ
ตามไปกันทีนี่หาเห็ดแล้วเมื่อก่อนไปอีหนุ่ยสิตามไป
อุ้ยสุดยอดเลยพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ครับตอนเช้าๆพี่น้องเฮาพากันมาหาเห็ดครับเห็ดเพาะครับ
พวกนั้นไปหอดแล้วผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ไหม
เจ้าได้จักดอกเนี่ยเบิ่งนำเนี่ย
ข่อยสิได้ยังข่อยเก็บยอดเขือง
ฮะ
ไปย่างเก็บยอดเขือง
เจ้าเอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปหมกใส่หน่อไม้
เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินตอนตอนแรกไปต้มก่อนบ่
เอาไปเอาไปต้มให้มัน อันนี้จืดแล้วก็เอาไปหมกใส่หน่อไม้
อ๋อครับครับ
ดอกเดียว
ก็ยังวะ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 มาเด้อพี่น้องมาหาเอานี่ เอาจีน่ะเออ
เอามีดมา
นี่ครับ
เอามีดมา
นี่สาลันโอ้ยสาลันพออีกนะครับนี่ นี่ดี
อืม
โอน
เอาคือ
ปูปลาปลาอยู่คนมามาแหว่
อืม
อันนี้ดอกนึง ดอกที่เอามาที่ เห็นมาล่ะ เห็นพอแค่นั้นบ่
บ่คือหาเฮ็ดละโงกเด้
แม่น
ดอกใหญ่ๆ
อืม จำหนีนะแม่จะว่าเฮ็ดเพาะ
อืม อืม
ดอกหนึงมีขายอย่างไรตอนนี้
ดอกหนึง
ครับนี่ไหนล่ะ
นั่นสองดอกล่ะ
นี่
นี่
อืม มันหมานมันหมาน
บ่ เนื้อหัวก็เนื้อบอกควาก เออมาขาย
ข้าวว่าเจ้าไว้พอหมูนึงว่าท่านบักใหญ่หนึ่ง
เออหมู่หนึ่งอยู่
ขอส้มแน่ครับผลงาน
เอออ่ะนั่นผลงานน่ะนั่นหมู่หนึ่ง น่ะ
โอ้ยหมูหนึ่ง
โอ้ยพ่ออยู่
เจ้าก็จะไม่เก็บเห็ดผมปลูกไว้นี่
อืม
หลายเติมเยอะครับของยายกบครับอุ้ยเมียมันเพื่อนเห็ดพอยังไงนี่
เอออ่ะเออเอา เออ
นี่คือเห็ดพอยัง
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
เห็ดพอหนังเห็ดพอฝ่าย
เพาะหนัง
อ๋อเห็ดพอหนัง
เออ
โอ้มันมันครับ
เออมัน
ให้ยายให้คุณหลานส้มมา
อ่ะ
โอ้ยายไปแต่เก็บมวนเนาะ
เห็นบ่ มันก็เลยว่าป่าเวลามันใดนี่มันอยู่จังใด
เออ เออเดี๋ยวจักหน่อยมันก็ออกดอก
โอ้นี่เต็มเลยเนาะพี่น้องอ้าวของน้องอันครับ
อ่า
ได้พี่น้องน้อง
หุ่นนั่งหุ่นดอกนึง
ครับ สาวหน่วยมาพอหมูหนึ่งครับเอิด หน่วยโตแน่นอนแน่หน่วยเลย
โอ้ของแท้เนาะ
สุดยอดเลยน้องตัวนี้
อืม
ตัวเหยียบเย็นดอกหนึ่งให้ไปตีนตัวละ
ไอ้
นั่น
<laughs> ใส่ได้อยู่ตัวตานี่
อัน
น้องอันเก็บอยู่หุ่นโซ่นานี่น้องอันน่ะ
โซน่ะอันสวยงามเนี่ย
เออ
สาวอันครับ
ควรช่องเด้อ นี่
สาวลันเก็บรถ
สาลานเห็นแล้วบ่
เออโอ
โอ้
้
ไอ้กวนนี่ติล่ะ ให้เก็บเนี่ยเพิ่นว่า
ออกเป็นตาเลือต้นศาสตร์เลยเนาะ
สาวลานว่าให้เก็บแน่
นี่อันอันน้องนี่ เออนั่นละ
ให้หามันเลย
ไหนมึงคุยปีไปจังได
โอ้
สาวลานว่าให้เก็บแน่
ยหลายคักหลายคัก
หุ่นไปแม่หุ่นสาวลานว่าเห็นหลาย
ตัว ตัว
หลายคักได้ป้าละเก็บเงินแล้ว แค่นี้นึงเอา
ได้สี่ดอก
ในที่ดอก
เออ
มันเหลือใจดอก เดี๋ยวแต่เสือมัน
เอา
โอ้ยข่อยก็ได้คือกันหยอดเสือง
เออ ข่อยว่าสะพอมันยังบ่มีหยอดเสียง
ล่อกันเต็มกับตาคือกันนั่นน่ะ
บ่กินแล้วอันมันหายากเนาะ
อย่าว่าได้เสี้ยนเห็นละโงกกันนั่นน่ะ อย่าฟ้าอย่าฟ้าผมกินน้ำเน่
เก็บที่ละเก็บที่ละนี่นี่นี่
เอาเก็บเลยครับ
เออ
นี่นอน
ได้สิบดอกอยู่หมองนี้ หาหาหา
ตอนนี้แตกดิ้นข้างๆนี่รอนึง
อุ้ยเก็บแน่
อืม
อุ้ยดอกใหญ่อุ้ยเต็มเลย
โอ้ เอ้ย
นี่ข้างหน้า
แตกแตกแล้วแบบปุกปุกแตกแตกแตกโอ้โห มาแม่มาแม่
เก็บมามามาเก็บ
โอ้ย มืดอ่ะ
เบิดเดี๋ยว
เมื่อได้เคลียร์
โชว์โชว์โชว์ช็อตเด็ดช็อตเด็ดดอกงามแห้ง
ภูมิใจสาวหลานแห้ง
ภูมิใจแห้ง
มันใหม่เนาะต้องทึ่งเนาะมันไฟมันลวกมัน
บ่
เนาะ มันใหม่หน่อยใช่ไหมบอ จะลุกไปได้กันไหนบ่นี่
บ่บอกว่าอย่าบอก หามีทางใต้อยู่บ่หนุ่ย อ๋อ อ๋อน่ะ
อืม
โอ้
เขาใส่ตะพี่เนาะว่ามันมีตะลุก
มันมีแต่ลูกมันขูดลงไปบ่ได้
วันนึงทีละมันสิบ่ใหญ่ เอ้ยสุดยอดเลยครับ
เราเรามากับไผ แม่นี่ พวกนั้นได้บ่
โม่เห็นบ่ได้ย่างไม่ใส่ก็ได้
แต่ว่าใหญ่
ได้อยู่สิขายอยู่โลห้าร้อย
โอ้ โลละห้าร้อย
อุ้ยแต่ดอกใหญ่เนาะ
สิมีหยังเท่านี้
เออว่ะ
เออถ้าหุ่นก็ดอกใหญ่จ้ะ
โอ้ยพูนรอฟังหวยนะ
ดอก แต่ถุงน้อยๆเล็บ
โอ้หมานกันอยู่น้อง
ของเวลา
เอ้ยของ
ได้อีหยังอะหุ่นอยู่ข้างล่าง
เอ้ยหมานอยู่ตัว พอได้คนคนละกำอยู่คนละกรอบอยู่ครับ
เบิ่ง
เบิ่งเบิ่งได้หลายแห้ง
ใช้ได้หลายกว่ากันไอ้สาว คนใหญ่เนาะ
เดี๋ยวเราคุยคุยเลยกัน
โอ้
เออเออเอาเอาเอาทาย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 เออเอา เอาเอา
สุดยอด
มาเก็บเด้อพี่น้องบอกเขาแน่นี่ปาทิต โอ้ยกันก่อนบ่ด่าเจ้าก็บ่เห็นดอกนี่
บ่ได้เจ้าเจ้า
บอกว่านี่ไผอีโทงอีโทงยัง
อ๋อผักอีโทก
เอาอีโคกไฟโคกมาเก็บ
งามโคตร
เก็บ
อีหยังเอาร้านเก็บผักอีหยังแนวนี่
ก็เก็บ
โอ้ยสาวมากินหัวเด้อแนวนี่
ไปหยัง ไอ้ยาไปกิน เขาเก็บเป็นไหนไผอีโท เก็บ ที่นึงอยู่ไหนล่ะ
ไผใบตองใบตอง
อู้
อืม
ทั้งหนาเต็มแล้วน้องเนาะเออเออกำลังโผล่แล้วนะ
งั้นดิสองดอกเอง เห็นอยู่นั่น
ทั้งหนา
อืม
ว้ายบ่เห็นแล้ว เมื่อแล้ว
หกดอกเจ็ดดอก
เมื่อแล้ว <laughs> ต้องต้องการความเร็วครับ
กำลังโพอยู่ช่วงนี้ต้องการความเร็ว มาเร็วเนาะมาเร็วเนาะ
<laughs> นี่ ครับของสาวรันครับ
ทางผียังสิพ่อแน่พ่อหลุดแน่
อ๋อ โตคือยังทำไรจิตใจอายแท้
เคลียร์พอได้อายเอ้ย
มันเสียเวลาพอจังสีเองว่าแต่
เว้ยมันเสียเวลากันย้อนเพื่ออายที่มานี่แหละ
โตมาฟังไหมบ่
บ่วะ นี่
อ๋อ
<laughs>
เห็นบ่มันอยู่ทางใต้เห็นบ่
เป็นสี่บ่
เออนี่มันออกสิครับ
โอ้ยหนู
เออเคลียร์ไปพอนี่
อ๋อต้องเคลียร์สั่นแม่นบ่
อืมนี่นี่อายุ
โอ้นี่เด้นั่น
มันยุงสั่นบ่
นี่ล่ะ
อืมนี่เป็นสี่
อ๋อเออให้หมู่มันหาให้เพิ่นก็เคลียร์ให้เพิ่นเบิ่ง
นี่
นี่ครับไม่เสี้ยนหน่วยฮะเบิ่งครับเสี้ยนหน่วยเสี้ยนหน่วย
ปานนันบ่ ปานนันบ่อาย
บท
อืม
บ่เอิ้นเสี้ยนจังไดหาเห็ดขายอยู่หมดปี
นี่นี่
ให้หนูมันหาให้เบิ่ง
อ่ะ
แต่ว่าห้อยห้อยมันเจ็บไปแล้วเด้นี่นี่นี่
นั่นเอ้ย สุดยอดเลยล่ะเด้อ
เคลียร์บ่กู เออ
เอา
ออกก็ได้ออกก็ได้
นี่เด้เต็มเลยนี่อองที่นี่เห็นบ่นี่
อ่า จันละอายเอ้ย
อ่ะนี่ครับ
มาเก็บเห็ดเฮาบ่ต้องเฮ็ดหยังดอกพวกนี้
เอานี่ละสุดยอดแล้ว
อ่า
สุดยอดของเห็ดแล้วครับ
สังสังเกตเบิ่งมือเด้อค่ะนี่
<laughs>
โอ้สุดยอดแห้งมือนี่
อุ้ยจี้หน่อยมันเต็มเลย
เอ้ ยเอา
พูดนะพูดได้ปวดตีหน่อยละ
บ่มีมีแต่จี้ก็มา
เอา
อยากหู
โอ้เอ้ยเห็ดแฝดเดี๋ยวเห็ดคู่แฝดครับนี่ เห็ดเห็ดเพาะแฝด นี่ครับติดกันเลย
เอาเกลือยาไอ้ยุ่งยา
เอา นี่แหละครับของน้องเพิ่นครับโอ้มาเนี่ย
โอ้ มันละบ่ไอ้ยุ่ง
สุดยอดเลยหน่อยเลยโต
สังเกตแต่เบิ่งมือก็ฮู้ละอ้ายเอ้ย
อ่าเซียนเนาะ
อีหยังก็บ่ได้ ถุงเท้าก็บ่ได้น้ำเขา
คุณ
มาแบบเพียวๆ
ลูกสาวเบิ่งไว้เบิ่งไว้เบิ่งไว้
โอ้ยนี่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 ไอ้ย่องจะมาส้ม
โอ้โห
สาวลัดนี่นี่ พูดเพิ่นพูดเพิ่น
อาดบอกเอามาฟังไว้แม่นี่
เออเอามาฝังไว้น้ำทา
ได้เกียรติ
อย่าทำเป็นเนียนนะ
สอง สาม สี่
อีหยังจะมายื่นขวางกันละบาด
ห้า หก
ออกบ่ได้
หกหน่วย
สุดยอดสุดยอด สกัดดาวลงให้เนี่ย
นี่ว่า
ก็เฮ็ดขอ
หกหน่วยเจ็ดหน่วยแปดหน่วยเก้าหน่วยสิบหน่วย
ครับ
ที่ไหนก็ถือว่าเพิ่งพามือเธอแหละ
ไอเห็นแล้วไอเห็นแล้วไอเห็นคือกันหน่วย
ไผ
คุณหน่วยก็เปิดออก
เสร็จเสร็จเสร็จข่อยเก็บ ดอกเดียว
ดอกเบี้ยไหนดอกเบี้ยอยู่ไหน
โอ้
เอาเก็บเลย โอ้ม่วนเลยว่ะมื้อนี้ว่ะ
พูนพูนไอ้โย่งพูน
เออเห็นอยู่เนาะทางไหนเนาะมา
พูนค่อยๆบ่บ่ได้ดอกบ่ได้ มาเด้อมาเด้อ ว่าไอ้โย่งนี่มันอยู่ทางไกลนะ
กันนะว่าม่วนไหนบ่เบาบ่เบาควายได้นี่
คุณน้ำแน่
คุณ
มันอยู่ในหินแหละ
อย่าเผาเก็บหลายปี
เอาค่อยหาค่อยหาครับ
ดินมันแข็งมันมันเป็นดินไฟใหม่นะมันก็อยู่ในป่า
บ่ คือเด้
ทางขุนพ่อในเคลียร์เด้
อู้นี่เด้สองดอกโอ
เออเขาเก็บไป้แล้ว
ย โอ้ย เวอร์
เขาเก็บไปแล้วก็ไปยุ่งหัน
บ่
เขาก็ได้ด้านหลังนี่
อืมโอ้ สุดยอด
นี่เด้
โอ้ย
<laughs>
อัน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 เมื่อเราบอกอัน อันลุงย่องอัน
ว้าว
อย่าได้อัน อย่ามาจะใส่
นี่เขากระไดกันละพี่
หายหาย อุ้ยหนูอย่าพาอย่าพา
บ่เขาเก็บมาแล้ว เอ้าเขาก็ผ่าแล้วเนาะ
มาขอจบจบกันเนี่ย
โอ้ย ไอเห็ด
เบิดแล้ว
นั่นเด้นี่เห็ดเสียเบิ้ง
นุ้ย นุ้ยเอาเสียงมายืมก่อน
ปะสัวอยู่พี่
ตัวพ่อขาย โอ้นี่ดีครับ โอ้นี่ดีครับ
โอ้ยยงคือจังหลายๆค่ะแค่
สองดอก <laughs>
เห็นอยู่บ่อยโย
โอ้
นั่นเด้โอ้ยไปขวดพ่อเฉย เว้ย อีหยังอยู่ไปขวดพ่อเห็ดเอา
เอามาฟังไว้
โอ้ย แต่อย่างหัวเด้
นี่
แต่มือตะขาบเลยตัวนี้
ครับลุยแล้วครับตัวนี้
รถแมคโครเลยตัวนี้
นาทีนี้
หน้าที่นี่แมคโครลุยเลย
เดี๋ยววิญญาณไก่ครับ วิญญาณไก่มาแล้วถุง พี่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 
โอ้ยลั่นมาตายแล้ว
มาแย่ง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 
โอ้ยเบิดลั่นเพิ่นมือ
ยังตัวลั่นเฮายางมาหันสาวคือบ่เห็นน่ะ
เอาแย่งแย่งแย่ง
เร็วๆออกออกออกไปค่ะออก
โอ้มันอยู่จังสี่ สามดอก โอ้
หาตัวออกออกค่ะออก
โม
สาวยางเหยียบที่สนาม
อันนี้ครับ
โมโมเห็นเป็นอันนี้มันเห็นสามดอก
แต่ประดันสามดอกนี่มูได้หลายหลาย
โอ้
โอ้ยสามดอกบ่อือแต่มูเลย
ถ้าก็เคลียร์อยู่แล้วก็ยางก็บ่เห็นโอ้ยเนาะ
เอาเดินต่อไป
กระต้ออยู่ใดก็เคลียร์
นี่ครับ อ่านี่เด็กครับ แล้วดอก มันก็ยังมาเป็นหมูอ่ะ นี่ครับเห็นหมดแล้วเฮ้ยอ่ะ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเก็บน้ำกัน อยู่นี่เอาอยู่ดิ มันอยู่ในขี้เถ้านี่ดิ อืมนี่มันมีครับนี่เด้ เป็นบอล นี่ก็มี นี่ออกมาจังซี่เห็นบ่
โอ้ คือเก่าคือเก่าหน่อย มันเป็นถึงสันคือเก่าบ่ อืม ผัวน้ำมูบ่ผัวดอกเว้ย ต้องไปผัวเองยังสิคืออยู่ นี่ในกระตานี่ตั้งไว้ ไปเก็บไปเก็บไป
นั่นแหละ
เห็นดอกมันหรือเคลียร์หัวอยู่
ยามมาพอดอกมัน นี่มันขึ้นอยู่จังซี่เห็นไหม
ว่าผัวมันผัวก็เหลือ
เกี่ยวว่าหูคือกัน
แต่ที่พ่อดูดมากกับพ่อเห็นบ่อ่ะ
นั่นดี นี่ดีเห็นบ่น่ะ นี่เงาอ่ะ เออนั่นแหละ นี่รองน้ำ
แม่แล้วมึงอะบอกว่าให้เขาโทรมาหาเรา
เออนั่นแหละ มันคือบักมังคุดนั่นครับเอ
อืม
อลองชิมยังไงนะไม่ได้รสชาติ
โอ้ ส้ม
มันส่งครับ มันบ่ถึกฝนมันจะแสบเฮ้ยอันนี้หน่วยไงอันหน่วยสั่นมุ้ย
โอ้
เดี๋ยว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  นั่นนั่น
เนี่ย
สองหน่วยใหญ่ๆเลย อันหน่วยนึงเอาหน่วยสดๆเด้อเอาหน่วยสดๆเด้อ
โดยมันเจาะ เออเออมันตกหัว เสียเลย
อ่ะนี่ครับผลงานนะครับ
ป้าสวย
ได้อยู่กับถ้วยหนึงครับ หลายเติบแล้วเติบปะ
มันปลาจ้ะ
มันปลา
บ่ได้
โอ้โอ้ยบ่ได้จะได้เห็ดพึ่งหวาน
เพิ่งหวานมันบ่แต่ว่ามันมันบาน
มันดอกมันใหญ่ซื่อมันบาน
ค่ะมันถือมันถือน้ำ ในห่มเลย นี่แหละ อ๋อห่มนั่นล่ะ
แถวนี้
สิไปตรงไหนบ้างเนี่ย บ่สิเมื่อเหรออืม
มาหาเห็ดเพาะด้วยต้งครับ
อ
นี่คืรับ
ม โอ้ย จักเพลงเลย
นี่ครับพี่น้องจากบ้านปลาครับมาหานะครับ
อืม
มาจากคนครับเหมือนจากคน
มาหาคนค่ะ
อ๋อครับครับ
อุตส่าห์ตามเห็นน้องมันก็ติดตามกันอยู่ว่าโอ้ยเพิ่นไปตรงใดกันสินะ
อ๋อจังซี่ล่ะหาไปเรื่อยๆแม่นบ่
หาอะไรด้งครับ
กว่าสิได้ดอกหนึงก็จนว่าเหงา
ฮะ
หมู่บ้าน
ครับ ได้เวลาหากลับแล้วครับ เอาเบิ่งเบิ่งมีเบิ่งมี
โอ้ฉันสิว่าบ่
เบิ่งมีกันเบิ่ง
ไปพอมันมันมันกำลังขี่รถมานั่นเด็กเต็มตาหน่อย
โอ้ยล้างสะอาดทำความเรียบร้อย
ล่างว่ามันละ
ธรรมดาแล้วหน่อใหม่ก็
ก็สิดี